ก็ได้นะ
นี่คือพระพุทธมหาธรรมราชา
ตั้งอยู่
เป็นพระที่เพิ่งจะสร้างเสร็จได้หนึ่งปีพอดีนะโดยพระเทพ
ตั้ง
เสด็จมาเปิด
แล้วเราอยู่ข้างหน้าเราก็อยู่ตรงนี้เราจะเห็นองค์
เสด็จมาเปิด นะนี่คือทางขึ้นเป็นพระที่
เราก็อยู่ตรงนี้
ชาวเพชรบูรณ์ให้ความเคารพนับถือมากเป็นพระที่ท่านเจ้าเจ้าเมืองหรือผู้ว่าราชการจังหวัดอุ้มพระดำน้ำ
เออใช่
นี่พระพุทธมหาธรรมราชา
ตัวโอเค
องค์ใหญ่สุดในโลก เพราะว่าองค์จำลองมีเยอะมีแต่องค์เล็กๆนี่องค์ใหญ่สุด
นะ
องค์จริงองค์เล็กอ่ะ องค์จำลองอ่ะ ใหญ่กว่าพระองค์จริง นี่ด้านหน้า นี่ตราพปรในหลวงอุปถัมภ์ เขาว่าเป็นพระเจ้าชัยวรมัน
นี่มันไม่ใช่ออโต้
เป็นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ว่าแล้วหูมันแปลกๆไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นไปว่าถ่ายข้างล่างเพราะไม่งั้นมันจะเก็บข้างบนไม่ได้ไง
เป็นรูปของท่านเอง
ต้องถ่ายตรงนี้แหละ อันนี้เต็มตัวนะ เดี๋ยวตัว
ดูลวดลาย
ต้องเข้ามาอีกไม่งั้นตัวจะนิดเดียว เข้ามาอีก เออนี่แหละกำลังดีเลย ดีนะอีกทีนะ
แล้วดูยอดดูยอดดูยอด
ไม่ไม่ไม่มาอยู่ข้างนี้บ้างเออเออมันกันคนละฝั่งเอออย่างนี้แหละ มันต้องตรงนี้นะ เออเนี่ยต้องตรงเนี้ยนะ